สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอามาแล้ว ตอนนี้กำลังต้มนะคะ แกะ โอ้โห ใช้เวลาแกะชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ เต็มกระมัง เต็มกระทะเลย ต้ม ต้มไว้ เอาไว้จิ้มน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เวลาจะต้มให้หน่อไม้เหลืองดี ให้เหลืองแบบ หน่อไม้เหลืองแบบน่ากินนะคะ เพื่อนๆต้องใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ เวลาต้ม เวลาต้มให้อันนี้เราใส่กะปิลงไปหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวหน่อไม้ก็จะเหลืองน่ากิน นี่ค่ะ ที่ไปเก็บมา เขาเรียกว่าหน่อโจดค่ะ หน่อโจด ไม่ใช่หน่อไม้แบบบ้านเรานะคะ อันนี้ก็หน่อโจด นี่ค่ะ ได้กระมังหนึ่ง ต้มค่ะ ต้มแล้วก็ใส่กะปิลงไปหน่อย เดี๋ยวมันจะได้เหลืองน่ากินนะคะเพื่อนๆ โอ้ใช้เวลาแกะตั้งชั่วโมงกว่าจะเสร็จ นี่แหละค่ะ อยู่บ้านก็อย่างนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ เราต้องหาอะไรมานี้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บขายด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะตอนนี้เพื่อนเขาขอซื้อเขาออเดอร์มาเยอะค่ะ แต่เราออกบ้านเราจะออกได้ตอน เช้านะคะ แบบคล้ายๆเราไปออกกำลังกาย เราก็แวะเข้าไปรีบไปเก็บเก็บเก็บ เก็บ แล้วก็จะเอาไปส่งลูกค้า แต่เราจะไม่แกะให้นะคะเพื่อนๆโอ้โหมันหาดหาหรือโหด ถ้าให้แกะให้นี่เราต้องคิดอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าไม่ให้ถ้าให้แกะให้แล้วคิดราคาถ้าไม่แกะเราก็จะคิดอีกราคาหนึ่งนะคะเพื่อนๆหนูเห็นไหมคะยอดอ่อนมาก น่ากินมากค่ะ นี่ต้มให้เดือดแล้วก็เก็บไว้เอาไว้เราจะไปแกงหน่อโจดหรือว่าจิ้มน้ำพริก ต้องต้มนะคะเพื่อนๆอย่ากินดิบนะคะหน่อไม้เขาห้ามกินดิบนะคะเพื่อนๆมีสารอะไรก็ไม่รู้ แต่เขาห้าม เยอะมากค่ะที่เนี่ยเยอะเพราะว่าตอนเนี้ยหน้าเนี้ยมันเริ่มออกแล้วค่ะไม่มีใครไปเก็บ เราก็ได้โอกาสออกไปออกกำลังกายเมื่อเช้าก็เลยแวะไปเก็บ เนี่ยค่ะกระมังนึงต้มแบบกระทะใหญ่เลยค่ะ เอาไว้จิ้มน้ำพริกเพื่อนก็ออเดอร์มาบอกพี่เก็บขายหน่อยบอกอืมเดี๋ยวหาเวลาก่อนพรุ่งนี้ต้องเอาเห็ดหูหนูไปส่งเขาก่อนค่ะ เพราะว่าเขาสั่ง ที่ตลาดเขา ขายเขาสั่งเห็ดหูหนูแล้วพรุ่งนี้เอาเห็ดหูหนูไปส่งเขาก่อนที่ตลาดแล้วก็หน่อไม้นี้ค่อยไปเก็บให้ไปส่งเพื่อนๆไกลที่หลายที่อยู่แล้วเราต้องไปเก็บถ้าให้เราแกะให้นะเราจะคิดราคาหนึ่งแต่ถ้าให้เราถ้าเราไม่แกะเราก็จะคิดราคาถูกหน่อย เพราะมันตอนแกะนี่ราคาเพื่อนๆมันหนัก เห็นไหมคะเยอะมาก เพื่อนๆคนไหน อยากกินนะคะ แท็กมาเลยค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าหน้านี้กำลังออกนะคะใครมีต้นหน่อไม้หรือว่าต้นหน่อโจดไปเก็บได้เลยนะคะกินได้นะคะเพื่อนๆกินมาปีนึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังน่ากินเลยนะคะเพื่อนๆคลิปสั้นๆค่ะให้ดูว่าหน่อโจดมันออกแล้วนะคะเพื่อนๆคนไหน ที่อยู่ใกล้ๆไปเก็บได้เลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาคลิปใหม่มาฝากอีกคลิปนะคะ พรุ่งนี้อาจจะไปเก็บแล้วก็เอาคลิปมาฝากนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ